ทำไมผมชอบร้านพี่แต่ผมอยากกินลาบเป็ดร้านโน้น
เอาแล้วมึงมาร้านมันแล้วทำไมมึงต้องไปนั่งแดกอยู่ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวกูไปร้านมึงแล้วกูไปนั่งแดกอยู่ร้านข้างๆเอาไหม
ได้เพราะว่าร้านข้างๆไม่มีอยู่แล้วมีผมร้านเดียว
มึงมานั่งเมื่อไหร่ร้านเขาเพิ่งเปิดวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้านมันเบาๆหน่อยได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปปะ เฮ้ยเฮ้ยไปไปนั่งแล้วคุณไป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  ลอยลอย สุดยอดสุดยอดสั่งเลยครับ เอานัดหันกล้องไปดูร้านโน้นสิ เฮ้ยอ้าว ไปไหนหมดอะนะ
สามารถลวกได้หรือว่ากินดิบได้
แล้วสมรักกินได้ไหม กินได้แต่สามารถเหรอ
อ๋อสามารถกินได้
สวัสดีครับวันนี้ พี่อู๊ด เป็นต่อ เปิดร้านชาบูนัดให้มาทาน ผมก็เลยจะแกล้งแกหน่อยเดี๋ยวจะไปนั่งร้านข้างๆก่อน มา วันนี้เอาจุ เอาลาบเป็ดนะครับ พี่สั่งร้านนี้มากินได้ไหม
สั่งอะไร
น้ำแข็งหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่ง เดี๋ยวเราแกล้งสั่งน้ำเปล่า กับน้ำแข็งทางโน้นแต่มากินร้านนี้นะครับร้านตู้เป็นต่ออยู่ข้างๆ เก็บหัวใจจนมาให้ มีรถเก๋งขี่ก้าวที่เดียว ขอเพลงนะครับขอเพลงนะครับ ครับผม แต่ว่า ผมนั่งอยู่ร้านนี้นะ นั่งอยู่ร้านนี้ครับพี่
ไอ้น้อง เอาเศษ200ให้พี่แล้วก็บอกว่าเพลงเนี้ยของร้านกูร้านกู แล้วถ้ามึงจะฟังมึงจะเต้นมึงไปขอเพลงร้านนู้น
วันนี้มางานนี้แหละครับนั่งร้านนี้ครับกินลาบ เป็ดลาบเป็ด
ไปเอาเด็กไปกิน
ทำไมผมชอบร้านพี่แต่ผมอยากกินลาบเป็ดร้านโน้นมีอะไรพี่เหลือเฟือพี่ต้อยก็อยู่พี่ก็เคลียร์ไปเลยแต่ผมก็ชอบผมนั่งกินนี่
เอาแล้วมึงมาร้านมันแล้วทำไมมึงต้องไปนั่งแดกอยู่ข้างๆ
สั่งแล้ว
ผมสั่งไว้แล้วพี่อย่ามาบังคับผมได้ผมก็มางานเปิดแต่ผมนั่งกินร้านนี้
สั่งน้ำแข็งที่นี่ใช่ไหม
สั่งน้ำแข็งที่นี่ผมก็สั่งแล้วไงมาอุ่นผมสั่งไปโถนึงแล้ว
เอาไหมเดี๋ยวกูไปร้านมึงเอาไหม นี่เดี๋ยวกูไปร้านมึงแล้วกูไปนั่งแดกอยู่ร้านข้างๆเอาไหม
ได้เพราะว่าร้านข้างๆไม่มีอยู่แล้วมีผมร้านเดียว
มึงก็ไปนั่งอยู่คุณที่ล่ะไม่ยังมึงมาหยุ่ง
เอาข่อยมักเพลงร้านนี้แหม
มาเต้นใส่เพลงนะ
เออข่อยเต้นใส่เพลงมาได้พ่อ
ไม่ข้ามเขตเลยนี่
คือน้องมันกำลังเปิดร้านใหม่เฮียมึงมาอะไรของมึง
เอ้ากมาร้านเปิดร้านชาบูอุเบตอสาขาลาบะเข้า
แล้วไปนั่งแดกยังอยู่ร้านข้างๆคือผมนั่งกินอยู่นี่
เอาข่อยมักอาหารร้านนี้แหม
โอ้รถนี่ เอาออกไปเอาออกไป
ยังไม่เข้าไปร้านเลยนี่ไม่ถึงร้าน
เอาออกไป
ก็บ่ให้ก็บ่ไปหยังผมก็บอกว่าผมขอโทษผมอุดหนุนพี่ผมมางานเปิดพี่อยู่แล้วผมมาผมอุดหนุนไหมน้ำแข็งผมอุดหนุนไหมแต่ผมอยากกินร้านนี้มันผิดด้วยเลยพี่
มีเด็กหน่อยเขาบอกกูแล้ว มันสั่งน้ำแข็งอยู่ร้านนี้แต่ว่ามันไปนั่งแดกอยู่ร้านพุ่นกูเห็นมันแล้ว
ถ้ามาผมไม่สั่งอะไรผมบิดใช่ไหมครับเนี่ยผมสั่งแล้วผมก็สั่งน้ำแข็งนี่เขาเงือกหัวกันหมดเลยนี่
เขาขายชาบูมึงไปนั่งกินอะไรร้านข้างๆ
ผมชาบูผมไม่ค่อยถนัดผมกินชาบูไม่ค่อยถนัดผมแค่ตะเกียบไม่เป็น
ดานมา
มันวะ
มึงอ่ะ คือว่าเปิด
ปล่อยคีบตะเกียบว่าเป็นอะ ปล่อยคีบตะเกียบ
เอาสิร้านข้างๆมึงกินอะไรไปไหน
300
300
ครับ
กูจ่ายให้ทั้งหมดมึงมานั่งให้เกียรติน้องมันเพิ่งเปิดมือแรกมึงก็รู้กับไอ้อู๊ดว่าชาบูอู๊ดเป็นต่อแล้วทำไมมึงมานั่งแดกร้านมัน
อ๋อคือว่าต้องมาเมื่อเปิดกระชนมันก็ต้องมากินร้านนี้เลยแม่นบอกครับ
ใช่ แล้วทำไมมึง
ครับโอเคผมมานั่งนี่ครับโอเคผมขันไอ้อยากได้โอเคไปพวกเขาโอเค
เฮ้ย คุณเอาอาหารร้านนู้นมาเฮ้ยอย่างมึงนี่
ก็พี่เขาบอกให้ผมเอามานั่งกินร้านนี้ครับพี่เขาพูดว่าให้ผมมานั่งกินร้านนี้ครับคือต้องมาเมื่อเปิดกระชนมันก็ต้องมากินร้านนี้เลยแม่นบอกครับ
ใช่ แล้วทำไมมึง
ครับโอเคผมมานั่งนี่ครับ
คุณนั่งอยู่ร้านโน้นแล้วคุณย้ายมานั่งร้านเนี้ยมันไม่ถูกต้อง
ตอนอยู่ร้านโน้นผมก็สั่งที่นี่ไปครับพี่ผมสั่งน้ำแข็งร้านนี้ไปครับ ครับ
มึงมานั่งเมื่อไหร่ร้านเขาเพิ่งเปิดวันนี้
เมื่อกี้ผมนั่งแล้วผมก็สั่งน้ำแข็งไปแล้วก็ถือว่าผมก็สั่งเหมือนกันครับพี่
แต่ละคนเนี่ยกูว่าตาแดงเลยแต่ละคนเนี่ยพวกกูเอาชาบูอู๊ดเป็นต่อไปนั่งแดกที่ร้านสแต็กแดกตับ
ได้มากครับพี่ครับเปิดใจนะครับนี่ เปิดใจ เมื่อกี้พี่ให้ผมมากินนี่ผมก็ย้ายมาแล้ว
อีทไม่เข้าใจคำว่ายายมานั่งร้านนี้ แต่ต้องสั่งอาหารร้านนี้ด้วย
ผมสั่งแล้วครับ ผมสั่งน้ำแข็งแล้วผมสั่งเดี๋ยวผมสั่งอีกก็ได้ครับทั้งน้ำแข็งอีกถังนึงขอน้ำแข็งอีกถังนึง
น้ำแข็งถังนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้านเบาๆหน่อยได้ไหมเฮ้ย
เอาบักนั่นกับโมหูเรื่องงูแล้วนางแดงยังเดี๋ยวแล้วนั่นน่ะ เขาทะเลาะกันที่ตายแล้วมึงนั่งสแตกให้อย่างนั้นน่ะ เอาเหลือ
แซ่บนี่แหละ
ฮะ
แซ่บ
อ๋อ
ฮะ
เขาบอกแซ่บแล้วอุ๊ดปิดร้านแต่เข้ากลับบ้าน
สองหมิวสองจานเอาสองจาน
เดี๋ยวที่เหลือ
ว่าแม่
จะฟังบอกไปถาม
ไอ้ซิมเบิ้ง
ร้านพูดน่ะ
แซ่บ
ภาษาซ้ำนี่
เอามาแพ็คไม่แน่สิ
มีน้ำจิ้มพร้อมซ้ำนี่
ลองเบิ้ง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 
แซ่บแซ่บ
มันจะอร่อยแค่ไหนวะไม่อยากรู้อ่ะ พี่ลองดูลองดู
แซ่บว่ะ
ฮะ
เออว่ะ
แซ่บป่ะเฮ้ยเฮ้ยไปไปนั่งแล้วคุณไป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  อร่อยอร่อยอร่อย
เด็กเสิร์ฟ
นั่ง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 
ไปเลย
มาพี่มาเฮ้ย อร่อยอร่อยพี่ อร่อยอร่อย มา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 สุดยอดสุดยอดสั่งเลยครับ นี่อร่อยหมด นอนเกือบได้นอนลานเราออกมาทิพเบาเกือบได้เก่าโรงพยาบาล พอยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้ก้อยก็ไว้ตู้ทันตั้งใจว่าสิเมาเงิน
พวกเรามัน
ใส่เดียวข่อยละเสียวสันหลัง เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ร้านนี้อร่อยสั่งมาสั่งมาสั่งมา เกือบได้นอนลานเราออกมาทิพเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนบุษาวเสือเขาอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอานัดหันกล้องไปดูร้านโน้นสิ เฮ้ยอ้าว ไปไหนหมดอะนะ มาเบิดเลยแม่กับมาพันนี่ บรรยากาศ
อยู่กับผม
หยอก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 เปิดสาขาชาบูอู๊ดเป็นต่อลาดปลาเขา ไปไปไป รับครับ โอ้ยหยอกหยอก หยอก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 
โอ้ดีใจหลายดีใจแล้วขอบคุณนะ
มีความสุขมากๆ
มาช้าแต่ก็มา
เราเตรียมเซอร์ไพรส์คุณ วันนี้คนเล่นด้วยทางร้านนะวันนี้คลิปนี้นะ
ใช่ เขาเล่นทั้งร้านเลย แล้วก็ไปเฉยเลย
ยังไงเนี่ยมันเป็นสาขาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้อยากจะบอกพี่ยินว่าเป็นสาขา ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยเป็นสาขาที่4
สาขาที่สี่
แต่ว่าถ้าเป็นแฟรนไชส์สาขาที่30 33นั่นแหละ
เป็นสาขาพี่อุ๊ดเองไหมครับ
อันนี้เป็นของเราเอง
เราเองแล้วก็ล่าสุดสาขาไฮไทยราช
ครับ
มันยังเหลือไหมผมจะสั่งมาผมมาอุดหนุนวันนี้ยังได้ไหม
ผมเตรียมไว้ให้คุณแล้ว
เราต้องให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นว่าชาบูเป็นต่อมันคุณภาพขนาดไหน
ได้เลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมขอเวลา5 นาที
ได้เลย
เดี๋ยวผมไปเตรียมของให้พี่
เดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยแซ่บขนาดไหนพี่น้องครับจัดไป มาแล้วพี่มาแล้ว
เอา
หลังจากเมื่อกี้วุ่นวายกันนะอยู่มีพี่บาสด้วย
ครับ
พี่เหลือเฟือด้วยพี่ต้อยด้วยพี่อุ๊ด
ครับ
วิชากินชาบูที่ถูกต้องเลยพี่ อันดับแรกเลย
อยากจะบอกเลยว่าถ้าเป็นเนื้อนะฮะอันนี้คือเกร็ดความรู้ เนื้อแดง สามารถลวกได้หรือว่ากินดิบได้
แล้วสมรักกินได้ไหม กินได้แต่สามารถเหรอ
ผมฮะ
อ๋อสามารถกินได้โอ้ย
เอ้ยเป็นไงเป็นไงโดนดอกนี่คือห้าใช่ปะ
อ่ะโยมมา
ใครก็กินได้
สำเร็จพ่อสำเร็จพ่อ
ท่านไหนพ่อ
สำเร็จพ่อ
มา
น้ำเดือดๆแล้วจุ่มลวกลงไปกินเนื้อเปล่าๆอย่าเฝ้าจิ้มนี่คือการเทสเนื้อสด
อ่ะถาดนี้เท่าไหร่เซตนี้เซตใหญ่หรือว่าเซตอะไรเนี่ยครับ
เริ่มต้นที่300กว่าบาท 379
นี่นะเซตนี้นะ
นี่คือเป็นการทดสอบเนื้อว่ามันสดหรือไม่สด
เนื้อนี่นุ่ม
สามารถ
แล้วก็ถ้าเราลวกให้มันอุณหภูมิที่พอดีเนี่ย มันจะสู่ฟันกึดกึดกึดประมาณเนื้อที่นี่เนื้อคุณภาพ
เนื้อออร์แกนิก
มันไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปมันแซ่บพอดีพองาม
ถึงว่าคอยนี่กินเจ น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มที่ทำให้เรามีถึง60สาขา ในที่เราเปิดแรกๆแต่ค่อยเจียมแนะนำให้เจ้ารู้จักอันหนึ่ง
โอ้
วิธีการกิน
ก็คืออันนี้1 2 3 4 5 6ไม่ได้ครับมันต้องไปว่าเขาๆแหละๆจังเลย6
โยนลงเลยป่ะได้ป่ะ 6 วิ
วิ
อ๋อของพี่มันขึ้นมาอ๋อ
ลองครับพี่นะครับ
โอ้
ตัวนี้คือปอนสึมัน
อันนั้นน้ำปลาป่ะ อันนี้คือเนื้อไหมล่ะ
พรสึน้ำจิ้มพรสึน้ำจิ้ม
อันนี้ยังนี่
ที่น้ำจิ้มที่ร้านมีกี่ชนิดนะพี่
5 ชนิด
นัวได้ครับอ่ะ
ฮะ
นัว มันนัวบางแทบจะไม่ต้องจิ้มแต่ว่าพอจิ้มแล้วมันจะเข้มข้นกว่าเก่าแต่จะว่าน้ำซุปกันนัวแล้ว ปลา
เข้าหัวใจตำรวจ
ลักสูบเอาลักสูบเอา
แมงกะพรุน อย่างนี้เลย พี่ ถ้าเซ็ตที่มาเนี่ยอันนี้เป็น à la carte หรือว่านี่เป็น
จ่ายราคาเดียวครับพี่
ราคาเดียวคือเท่าไหร่
จ่ายทีเดียวแล้วคุณจะกินได้เต็มที่ขี้ให้เต็มส้วม
พี่จริงๆเลยพี่
กินได้ทั้งหมดเลย
เท่าไหร่นะครับราคาบุฟเฟ่
ราคาบุฟเฟ่ถ้าเป็นหมู อยู่ที่279ถ้าเนื้อ379
27
ตัวคนนี่ตัวขาดผ่านพี่
ต่อคนใช่ไหมครับ
อันนี้ยังนี่เป็นลายหัวครับพี่บัส
เอาเราไปไล่หัวคิดมาไปไล่หัวเลย
ลายหัว หมูถ้าหมูเนี่ยถูกกว่าเนื้อ
และอันนี้นี่น้ำจิ้มของเจ้าเลย
อันนี้จักวิจักวินี่
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ถ้าหมูนี่สัก10 วิเพราะมันบางมันสุกง่าย
ว่า
โอ้น้ำจิ้มมันจะแซ่บเหรอ
นี่ น้ำจิ้มแจ่ว
ผมขอเลยพี่น้องผมขอเลย
กูไล่ไปใส่แล้ว
ชาบูอูเป็นต่ออันนี้หมู
เขาคอลมอรัฐบาลไม่ไหวเอา
มา
กินข้าวจังหวัด
ก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะครับนี่
นี่อันนี้
ยังคาราคาซัง
ครับ
แจ่ว
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
แจ่วขม
เป็นเรื่องจริงไง
เอาแล้วร้านมึงมีขายไหม
ไม่มี
ใช่
แต่ในร้านไม่มีขายใช่ไหม
ไม่มี
พี่อุ๊ดเมื่อก่อนเนี่ยสาขาอู๊ดเป็นต่อมันเต็มทั่วประเทศเลยแต่ครั้นี้ก็เลยมาเปิดเอง2สาขาล่าสุดเลยที่หาดไทยราชแล้วก็
ใช่ ครับ
นี่เลยลาดปลาเค้าฝากพี่น้องนะครับใครอยาก คือใครที่เป็นลูกค้าพี่อุ๊ดน่ะใครที่เป็นลูกค้าที่แบบเคยกินมาเนี่ยติดใจรสชาติ
คุณภาพ
แท้ แท้คุณภาพของพี่อุ๊ดนะครับก็มาทานที่นี่เขาทำเองอย่างที่บอกครับวันนี้เราพี่ๆน้องๆกันมาไม่ได้จกตาไม่ได้บอกมั่วๆว่าอันนี้คือของจริงกินจุได้เลยอย่างเนื้อเขาเนี่ยอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้
เนี่ยนี่จุ
อันนี้เนื้อไหม
เนื้อครับเนื้อ
นี่เนื้อนะ
จานเนื้อเลย
เนี่ยพิสูจน์ได้เลยถ้าเนื้อมันไม่สดมันจุไม่ได้
นี่ไง
มันต้องอย่างนี้พิสูจน์ว่าเนื้อสด
โอ้บักนี่หายใจมึงเว้ย
มันต้องสิ
สุดยอดเลย
พี่ต้อย มีความเห็นยังไงครับ
พี่ต้อยก็มากับเขาเหรอ
มาอยู่ เมื่อกี้เนี่ยกินไปแล้วจานมาเริ่มเลย
ใครที่อยู่แถวแถบเมืองกาญก็มีเปิดสาขาเมืองกาญ ใครที่ลงใต้ไปก็ไล่ตั้งแต่ชุมพรไปจนถึงหาดใหญ่ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ล่าสุดก็ที่นี่ฮะที่หาดไทยราชแล้วก็ลาดปลาเค้า สิ้นเดือน พี่ๆน้องๆทางนครศรีธรรมราชเราจะเปิดที่ สิชน
ก็มีหลายสาขาใครอยากกินสาขาโอ้ทั่วประเทศเลยแล้วก็สาขาล่าสุดที่หาดไทยราชแล้วก็ ลาดปลาเค้า
ครับ
พี่อู๊ดก็เปิด
มาตอนนี้ถ้าใครอยากเปิดติดต่อซื้อแฟรนไชส์ติดต่อเบอร์ไหนครับ
ติดต่อแฟรนไชส์ถ้ายังไม่มียังไม่พร้อมที่จะซื้อเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีครับผม
เบอร์
ธุรกิจเบอร์ 0859654441
อีกที่ช้า
0859654441
มีถามคำหนึ่งพี่อู๊ด
ครับ
การที่จะเปิดแฟรนไชส์นี่ผ่อนได้ไหม
เรามีระบบที่คุยกับธนาคารด้วยนะ เหมือนกู้ธนาคารสร้างบ้านสร้างอะไรนี่แหละเราทำเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ คืออยากให้คนที่ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นหนี้เป็นสินติดแบล็คลิสต์ติดอะไรคุณไม่มีเครดิตแล้วไปเขาอาจจะไม่ให้ แต่ถ้าคุณไม่เคยมีหนี้สินไม่มีติดบูโร เขาให้นะ
อ่ะใครอยู่ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นนะครับรับรองคุณภาพสดอร่อยน้ำจิ้มเขาเนี่ยโอ้โห5 รสชาติพิสูจน์แล้วว่าอร่อยพวกเราทุกคนนะครับชิมกันแล้ว แต่ใครอยากกินจุขมๆก็เอาขมไปจุด้วยขอพริกข้าวคั่วเขาแล้วจุเนื้อสดๆได้เลย ขอให้มีความสุขมากๆร่ำร่ำไปรวยขอบคุณทั้ง พี่ต้อยด้วยท่านบ้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็พี่เหลือเฟือด้วยไอ้เฮ้าโอ้จุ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 ไอ้
ขอบคุณมากๆขอบคุณที่อย่าลืมขอบคุณเลยขอบคุณแฟนๆของ
แล้ว
เพจพี่อีท
ครับ
นี่ขอบคุณแฟนๆเลยที่รักกันเพราะถ้าไม่มีพวกเขาเราไม่มีวันนี้เราจะไม่มีคนรู้จักขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณแฟนๆพี่เหลือขอบคุณแฟนๆพี่บาสขอบคุณแฟนๆพี่ต้อยขอบคุณแฟนพี่จวบขอบคุณแฟนพี่อีทและขอบคุณแฟนๆชาบูอู๊ดเป็นต่อด้วยครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ